โรงเรียนของเรามีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของนักเรียนทุกคน ด้วยผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยรอบ Portfolio 100% ของนักเรียนชั้นม.6 ทุกคน ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โปรแกรมแนะแนวของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายของเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักแผนพัฒนาการเรียนรู้นะคะ ที่จะช่วยให้นักเรียนก้าวสู่มหาวิทยาลัยในฝันได้อย่างมั่นใจนะคะ ด้วยกระบวนการ PDCA ค่ะ วางแผนลงมือทำตรวจสอบและปรับปรุงค่ะ เริ่มจากขั้นตอน Plan เราช่วยนักเรียนวิเคราะห์เป้าหมายทางการศึกษาและอาชีพ พร้อมทั้งจัดทำแผนการเตรียมตัวสอบ A-Level TGAT และทำ Portfolio เพื่อสร้างโอกาสสู่สาขาวิชาต่างๆ ที่เหมาะสมกับความสามารถ ในขั้นตอน Do เราจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม เช่น การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เวิร์กช็อปการสัมภาษณ์ กิจกรรมแลกเปลี่ยนด้านภาษาในต่างประเทศ และกิจกรรมที่จำเป็นเพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนอย่างรอบด้าน ถัดมาเป็นขั้นตอนเช็ค เราประเมินผลการเรียนและจัดสนามสอบเสมือนจริง เพื่อให้นักเรียนรู้จุดที่ต้องพัฒนาและปรับปรุงแผนการเรียนได้ตรงจุด สุดท้ายคือ Act เราสนับสนุนความพร้อมทางด้านการเรียน และให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนก้าวสู่มหาวิทยาลัยและโลกกว้างอย่างมั่นใจ โรงเรียนของเรามีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของนักเรียนทุกคน ด้วยผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยรอบ Portfolio 100% ของนักเรียนชั้นม.6 ทุกคน ความสำเร็จนี้เป็นผลจากการแนะแนวและวางแผนอย่างรอบคอบ ด้วยการสนับสนุนจากอาจารย์ที่ใส่ใจพร้อมกิจกรรมเสริมทักษะครบครัน